อิชิเลนหรือว่าเอลมืดเนี่ยเขาใส่ rune กันยังไง สำหรับเจ้าสี่ดาวธาตุมืดตัวนี้นะครับ ทีเด็ดเขาอยู่ที่ skill Passive Supportive Fire ของเขา เมื่อเพื่อนถูกโจมตียกเว้นตัวเองนะครับ มันจะยิงสวนไปด้วยธนูพิษ สาม ดอกทำให้ศัตรูติดพิษ สาม dot เลยนะฮะ ส่วน skill สองเนี่ยก็เป็นพิษยิงสุ่มโจมตี สี่ ครั้ง แนวทางการใส่ rune นะครับ ก็เป็น stun กับ will ของผม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เคาน์เตอร์ก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะว่า skill แรกเนี่ยมันทำ slow ได้ และด้วยความที่ passive เป็นแบบนี้ตัวมันมักจะเป็นเป้านิ่ง ก็ควรจะทำให้ถึกๆไว้ครับ เลือด def มาเต็มหน่อย speed มีติดเอาไว้ ต้านทานร้อยหรือไม่แล้วแต่ชอบ แต่ผมใส่เต็มนะครับ แม่นยำควรจะมีสัก หกสิบ ขึ้นไปก็จะยิ่งดีเลย rune ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Artifact ฝั่งขวาอาจจะเพิ่มความแม่นยำ skill สองกับ skill สาม จะได้แจกพิษง่ายๆ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะกันธาตุหรือว่า Additional Damage ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ